สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ และผู้ที่สนใจทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์เจาะลึกดวงการเงิน 12 ราศี ปี 2026 กับครูแหม่มค่ะ มาถึง top 4 แล้วนะคะ กับอันดับที่ 4 ลัคนาราศีกุมภ์ Aquarius ค่ะ ชาวกุมภ์คะ ครูขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยค่ะ ปี 2026 คือปีแห่งการปลดแอกและแจ้งเกิดของคุณอย่างแท้จริง หลังจากที่คุณต้องแบกภาระเรื่องการเงินมานานหลายปี เพราะดาวเสาร์ทับเรือนเงิน ปีนี้โซ่ตรวนเหล่านั้นจะถูกปลดออก คุณกำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ที่คุณไม่ได้เป็นแค่คนธรรมดา แต่ถูกสถาปนาให้เป็นผู้ทรงอิทธิพลแห่งยุคสมัย พร้อมกับการต้อนรับพันธมิตร หรือคู่ครองที่ยิ่งใหญ่ ระดับราชา ช่วงไหนที่การเงินจะโล่งสบาย และช่วงไหนคือนาทีทองของความรักและหุ้นส่วน เรามาเจาะลึกไทม์ไลน์แห่งอิสรภาพนี้ไปพร้อมกันเลยค่ะ เฟสที่ 1 มกราคมถึงพฤษภาคม เป็นช่วงเวลาแห่งการปลดล็อกพันธนาการทางการเงิน ข่าวดีที่สุดรับต้นปี คือการย้ายของดาวเสาร์ดาวประจำตัวของคุณค่ะ ตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ดาวเสาร์จะย้ายออกจากราศีมีน เรือนการเงิน เข้าสู่ราศีเมษ เรือนที่ 3 การเดินทางหรือสังคม ความหมายคือ ความเครียดเรื่องเงิน ภาระหนี้สิน หรือความฝืดเคืองที่กดทับคุณมา 2-3 ปี จบลงแล้วค่ะ คุณจะรู้สึกหายใจทั่วท้อง การเงินเริ่มหมุนคล่องขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และเมื่อดาวเสาร์มาสวมชุดนักรบของราศีเมษธาตุไฟในเรือนแห่งการเข้าสังคม แปลว่า ปีนี้คุณจะอยู่เฉยไม่ได้ คุณต้องออกไปลุย ไปเจอผู้คน ไปเจรจา ไปสร้าง connection ยิ่งคุณขยันเดินทางหรือเข้าสังคมมากเท่าไหร่ โอกาสทางการเงินก็จะวิ่งเข้าหาคุณมากเท่านั้น เสาร์ในเมษคือความกล้าหาญในการเชื่อมต่อผู้คนค่ะ
นอกจากนี้แล้ว ดาวที่จะตามเข้าเมษก็คือดาวเนปจูน ที่จะย้ายเข้าสู่เรือนที่ 3 พร้อมกับดาวเสาร์ค่ะ เรือนที่ 3 คือเรือนแห่งการสื่อสาร การเข้าสังคม เพื่อนฝูง และการเดินทางระยะสั้น เมื่อเนปจูน ดาวแห่งจินตนาการและความฝันมาสถิตที่นี่ มันจะส่งผลให้ชาวกุมภ์มีซอฟต์พาวเวอร์ในการสื่อสารที่ทรงพลังมากค่ะ คำพูดและการสื่อสารของคุณจะมีเสน่ห์ ลึกซึ้ง และกินใจคนฟังมากขึ้น ต่างจากดาวเสาร์ที่พูดตรง หรือขวานผ่าซาก เนปจูนจะมาช่วยลดความแข็งของดาวเสาร์ลงทำให้คุณสามารถเจรจาต่อรอง หรือโน้มน้าวใจคนได้นุ่มนวลแต่ได้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม เหมาะมากสำหรับงานขาย งานเขียน หรืองาน content creator ที่ต้องใช้ Storytelling คุณจะมีสัญชาตญาณในการเลือกคบคน หรือ social intuition sense จะไวมากในการเข้าสังคม คุณจะอ่านใจคนออก รู้สึกได้ทันทีว่าใครจริงใจ หรือใครใส่หน้ากาก ช่วยให้คุณเลือกคบกัลยาณมิตร และตัดคนไม่ดีออกไปได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้การที่เนปจูนมาเจอเสาร์ในเรือนที่ 3 หรือเรือนแห่งความคิด แปลว่าไอเดียในหัวของคุณจะไม่เป็นแค่ฝันกลางวัน แต่คุณจะสามารถถ่ายทอดมันออกมาเป็นแพลนงาน เขียนออกมาเป็นหนังสือ หรือสร้างเป็นคอนเทนต์ที่จับต้องได้จริง
มาดูเฟสที่ 2 ช่วงเมษายน เป็นช่วงเวลาแห่งนักลงทุนอัจฉริยะ ช่วงเมษายนค่ะ ดาวยูเรนัส ดาวเจ้าเรือนลัคนาอีกดวงของคุณ จะย้ายเข้าสู่ราศีมิถุน ซึ่งเป็นเรือนที่ 5 การลงทุน ความคิดสร้างสรรค์ โปรเจกต์ใหม่ เมื่อดาวแห่งนวัตกรรม มาสวมชุด คนฉลาด มิถุน ในเรือนแห่งการเสี่ยงโชค มันแปลว่า คุณจะมีไอเดียการลงทุนที่ล้ำและฉลาดมาก Smart Investment คุณอาจจะสนใจการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัล หุ้นเทคโนโลยี หรือโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับ AI และเด็กยุคใหม่ จังหวะนี้เซนส์ของคุณจะไวมาก หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ใครที่เป็นสายครีเอเตอร์ งานของคุณจะมีความทันสมัย และไวรัลได้ง่าย ๆ เลยค่ะ มาถึงเฟสที่ 3 ช่วงมิถุนายนเป็นต้นไป นี่คือไฮไลท์ที่ทำให้คุณขึ้นมาอยู่อันดับ 4 ค่ะ 30 มิถุนายน เมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์มาเล็งลัคนาของคุณ เรือนที่ 7 ในทางโหราศาสตร์ การที่ดาวพฤหัสเล็งลัคนา ถือเป็นเกณฑ์ปทุมเกณฑ์ คุณจะเนื้อหอมฟุ้งเหมือนดอกบัว และยิ่งมาในมาตรฐาน ราชาโชค แปลว่า คุณมีเกณฑ์จะได้พบกับหุ้นส่วนคู่สัญญาหรือคู่ครองที่มีบารมีสูงมากค่ะ เขาอาจจะเป็นคนดัง เป็นผู้บริหาร หรือเป็นคนที่มีฐานะมั่งคั่ง คนคนนี้จะเข้ามา support ชีวิตคุณ ยกระดับฐานะ และนำพาความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มาให้ ใครโสด เตรียมสละโสดกับคนโปรไฟล์ดีได้เลยค่ะ การร่วมทุนหรือเซ็นสัญญาในช่วงครึ่งปีหลัง จะนำมาซึ่งผลตอบแทนมหาศาล เพราะคุณมีbackup ที่ดีเยี่ยมค่ะ และสิ่งที่ลืมไม่ได้คือดาวพลูโตที่ทับลัคนาของคุณในราศีกุมภ์ คุณคือ The Chosen One หรือผู้ถูกเลือกของยุคนี้ค่ะ พลูโตจะทำการปฏิวัติบุคลิกของคุณใหม่ทั้งหมด คุณจะเสน่ห์แรงเป็นพิเศษ และมีพลังอำนาจลึกลับ ที่ทำให้ผู้คนอยากเข้าหา ไม่ว่าคุณจะพูดหรือทำอะไร มันจะมีอิทธิพลต่อคนรอบข้างเสมอ ขอให้ใช้พลังนี้ในทางสร้างสรรค์ แล้วคุณจะเป็นผู้นำเทรนด์ที่โลกต้องจดจำค่ะ สรุปภาพรวมปี 2026 ของชาวกุมภ์ ปีนี้คือปีแห่งการ financially free and socially rich ปลดหนี้และรวยสังคมค่ะ ต้นปี หมดเคราะห์เรื่องเงิน ลุยสร้าง connection ใหม่ เสาร์เข้าเมษ กลางปี ลงทุนฉลาด เก็งกำไรแม่นยำ ยูเรนัส เข้ามิถุน ปลายปี รับทรัพย์จากหุ้นส่วนและคู่ครองระดับบิ๊ก พฤหัสเล็งลัคนาในสิงห์ Mindset ที่คุณต้องมีคือ Network is net worth เครือข่ายคือขุมทรัพย์ พาตัวเองออกไปเจอผู้คน เพราะเงินของคุณในปีนี้อยู่ในกระเป๋าของคนที่คุณกำลังจะไปรู้จักค่ะ
และสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ ถ้าปีหน้าคุณต้องการความเป๊ะ ต้องการรู้จังหวะชีวิตที่ออกแบบมาเพื่อวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะ ว่าช่วงไหนควรลงทุน ช่วงไหนควรเปลี่ยนงาน หรือช่วงไหนที่เซนส์ของคุณจะแม่นยำที่สุด ครูขอแนะนำแพ็กเกจพิเศษ Personalized Wealth Roadmap 2026 ค่ะ แผนที่นำทางความมั่งคั่งฉบับส่วนตัว โดยครูมีให้เลือก 2 รูปแบบตามสไตล์ที่คุณชอบค่ะ แบบที่ 1 Premium Video แบบเจาะลึก เป็นคลิปวิดีโอส่วนตัว พร้อมสไลด์ประกอบ ให้คุณได้รับพลังงานแบบเต็มเปี่ยม แบบที่ 2 Standard eBook ครูจะสรุปคำทำนายและแผนการเงิน ส่งให้เป็นไฟล์ eBook PDF อ่านง่าย สบายตา ให้คุณเซฟใส่มือถือไว้อ่านทบทวนได้ตลอดปี ไม่ว่าคุณจะเลือกแบบไหน ข้อมูลที่ได้คือแผนที่ขุมทรัพย์ของดวงคุณเองล้วนๆค่ะ ถ้าคุณพร้อมจะวางแผนรับมือปี 2026 ทักแชทสอบถามรายละเอียดและจองคิว เพื่อมาวางแผนความรวยไปด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับความสำเร็จ และมีปัญญาที่สว่างไสวัยตลอดปี 2026 แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ